ครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมนะครับมาที่อาณาจักรคนเสื้อแดงนะครับซึ่งเป็นที่ตั้งของชมรมคนรักอุดรนะครับที่ตั้งอยู่ที่บ้านหนองลีหูตำบลสามพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ แล้ววันนี้นะครับเรานะครับจะไปตามติดชีวิตของคุณขวัญชัยสารคำนะครับหรือคุณขวัญชัยไพพนาประธานชมรมคนรักอุดรนะครับอย่างเจาะลึกกันนะครับว่าชีวิตของเขาที่อยู่ที่อาณาจักรคนเสื้อแดงนี้เป็นอย่างไรครับ และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ทางสำนักข่าวทีนิวส์ได้บุกไปถึงถิ่นของประธานชมรมคนรักอุดรของคุณขวัญชัยสารคำหรือคุณขวัญชัยไพรพนาที่อาณาจักรคนเสื้อแดง ซึ่งตั้งอยู่บนพื้นที่ 18 ไร่ 3 งาน ในพื้นที่หมู่บ้านหนองลีหูตำบลสามพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ซึ่งภาพแรกที่ผมและคุณผู้ชมได้เห็นอยู่นี้คือกลุ่มชาวบ้านเสื้อแดงในจังหวัดอุดรธานี ที่ได้มารวมตัวกันที่อาณาจักรคนเสื้อแดงแห่งนี้ ซึ่งคุณขวัญชัยได้บอกกับผมว่าที่นี่คนเยอะทุกวัน ในที่สุดผมก็เข้ามาถึงห้องของประธานชมรมคนรักอุดร ซึ่งคุณขวัญชัยก็ให้การต้อนรับด้วยความเป็นกันเองเพื่อตอบคำถามทุกคำถามที่แน่นอนว่าจะทำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกับแกนนำคนเสื้อแดงที่ชื่อว่าขวัญชัยไพรพนามากยิ่งขึ้น
นางบวชบ้านเดียวกับสายสัญญามาเป็นเด็กเรือพระไวยวรนาถเรือแดงวิ่งระหว่างสุพรรณกรุงเทพสมัยก่อนปี
ครับ
2508 แล้วผมก็หนีจากเรือขึ้นมาอยู่เป็นเด็กล้างจานให้กับร้านสุขสันต์การช่าง
อืม
ซึ่งเป็นสำนักงานของวงดนตรีลมดาวกระจาย
ครับ
ครูสำเนียงม่วงทองตอนนั้นมีไวยพจน์เพชรสุพรรณเป็นนักร้องนำมีชลธีทานทองมีแดนบุรีรัมย์เด่นบุรีรัมย์อะไรพวกนี้
ครับ
ปองปีดาเนี่ยอยู่ในวงผมก็เป็นเด็กล้างจานแล้วก็หนีขึ้นวงดนตรีไปเรื่อยเวลารถดนตรีมาจอดหน้าสำนักงานเนี่ย
ครับ
ผมก็หนีขึ้นรถแอบไปกับวงไปถือมือไมค์โฆษณาประชาสัมพันธ์อะไรเงี้ย ผมรักทางนี้ผมอยากจะไปแต่เจ๊หงอ่ะเมียของครูสำเนียงม่วงทองไม่อยากให้ไปให้ผมล้างจานอยู่ในร้าน
อืม คือตรงด้วยตรงจุดนี้หรือเปล่าครับที่ทำให้พี่ขวัญชัยเนี่ยอยากจะมาทำงานทางด้านพวกเกี่ยวกับดีเจอะไรอย่างนี้ด้วย
ใช่เพราะความอยากเป็นอย่างเงี้ยก็เลยมีโอกาสไปจัดรายการที่สถานีวิทยุศูนย์มิสกวันเมื่อปี 2512 จัดรายการให้กับวงดนตรีเมืองมนสมบัติเจริญ
ครับ
ตอนนั้นโดยสปอนเซอร์คือจอห์นสันเทเลอร์ ร้านตัดเสื้อผ้าแถววงเวียนใหญ่
ครับ
นั่นแหละคือเริ่มต้นจุดนั้น แล้วพอเมืองมนสมบัติเจริญตายเนี่ยผมก็พเนจรล่อนเล่มาเรื่อย
อืม
ก็ไปติดไปอยู่ฝั่งลาวพักหนึ่งไปอยู่ที่ห้วยทราย
ครับ
ประเทศห้วยทรายของฝั่งลาวไปเป็นเด็กลงเลื่อย หนีข้ามไปฝั่งลาวที่ทางด้านอำเภอเชียงของ
ครับ
ข้ามไป แล้วก็หนีจากลาวกลับมาเพราะไปมีเรื่องกับคนงานด้วยกันเพราะมันดูถูกเลยฟาดมันด้วยไม้หน้าสามไม้หน้าสาม ฟาดแล้วก็วิ่งหนีลงเรือมา
อืม
แล้วกลับมาประเทศไทยแล้วก็กลับมา อยู่วงดนตรี
ครับ
มาเป็นเด็กวงดนตรีเมืองมนต์เจริญก็ออกมาอย่างเงี้ยก็พเนจรล่อนเล่มาเรื่อยอย่างเงี้ยชีวิต ตั้งแต่ผมย้ายจากจังหวัดขอนแก่น ขึ้นมาจัดรายการที่จังหวัดอุดรเมื่อปี
ครับ
2528 ตอนนั้นมาก็เริ่มจัดดนตรีจัดสวนสนุกดนตรีรังสีเสรีชัย 45 วัน
อืม
ยืมเงินนักธุรกิจคนหนึ่งในอุดรเนี่ย
ครับ
มาดำเนินงานจัดงานสวนสนุกล้อมผ้าปรากฏว่าเจอพายุดีเปรสชัน ทั้งเดือน
ครับ
ขาดทุนย่อยยับ ตอนแรกคิดว่าอยู่ไม่ได้แล้วเป็นหนี้เขาเยอะ
ครับ
มีการฟ้องร้องกันกับ เจ้าหนี้ นายทุนก็ฟ้องร้องด้วยแต่ก็ไกล่เกลี่ยกันได้รับใช้กันไป ตอนแรกก็คิดว่าคงจะอยู่ไม่ได้แล้ว รถลาก็ขายหมด เหลือตัวคนเดียวอาศัยก็อยู่ที่ซอยจินตคาม
ครับ
ก็อดทนถ้าเราหนีจากนี่ไปเราไปอยู่ที่อื่นแล้วก็ต้องหนีอีกก็คิดว่าลองปักหลักอยู่ที่เนี่ยชอบละอยู่อุดรละแล้วเบิร์นได้ภรรยาที่อุดรด้วย
ครับ
ก็เลยอาศัยบ้านภรรยาอยู่ภรรยาก็อาศัยบ้านของพี่สาวที่ไปทำงานเมืองนอก
ครับ
อยู่ที่ซอยจินตคาม ก็ไปจัดรายการอยู่สถานีวิทยุเสียงสามยอด เชื่อไหมว่าไปจัดรายการในผมเดินจากสถานีเสียงยอดมาหนองสำโรงมาที่ตลาด ที่โรงเรียนวัดป่าโนนนิเวศเนี่ย
ครับ
ประมาณ6 กิโล ผมเดินมาขึ้นรถเมล์ขาว กลับมาที่ปากซอยจินตคามและเดินเข้าซอยใช้ชีวิตอยู่อย่างเงี้ย ผมไม่เคยร้องขอความเห็นใจจากใคร โฆษกนักจัดการในเสียงสามยอดนะมีรถลากันเยอะ ผมไม่เคยให้ใครออกมาส่งผมเลยฝนตกก็เดินตากฝนมานั่นคือนิสัยของผม ต่อสู้มาอยู่มาจนกระทั่ง มีโอกาส ได้ดาวรถปิกอัพมาคันหนึ่ง โดยทางปลากระป๋องตราเพชร เป็นผู้ให้เงินประกัน แล้วเงินดาวคือสายสัญญาดาวให้ ก็ได้รถคันนั้นมาใช้งาน แล้วก็อยู่มาจนกระทั่ง กลับมามีบทบาทในเชิงทำวิทยุ และได้มีโอกาสเข้าไปประมูล สถานีเสียงสามยอดมาบริหาร 4 ปี 6 เดือน ตั้งแต่ปลายปีเดือนมีนาคมปี 41 ได้รับการประมูลจากผู้การกองปราบ พลตรี วชิระทองวิเศษไปเป็นผู้การกองปราบซึ่งเป็นลูกพี่ของผม ตอนนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้ว ผมก็บริหารสถานีเสียงยอดโดยใช้เงินทุนของซิงซิง2 ล้าน ยืมเงินซิงซิงเอาบ้านไปไว้กับ ทางบริษัทซิงซิง เอาเงินไปลงทุนวางประกันผมได้บริหารเสียงสามยอด AM อุดรและก็เสียงยอด AM กรุงเทพที่ซอยโชคชัย 4 ปี ประสบความสำเร็จมากทำให้สถานี AM เนี่ยมีเรตติ้งสูงสุดในช่วงนั้น แล้วก็ทำเวทีประกวดร้องเพลง เวทีเสียงยอดพบประชาชนอะไรเหล่านี้ ก็ออกไปตามหมู่บ้านเป็นช่วงจังหวะที่ไทยรักไทยเป็นรัฐบาลพอดีปี 44 ผมก็เอาโครงการของรัฐบาลเนี่ยไปพูดบนเวทีทุกเวที จัดโครงการเสียงยอดพบประชาชน เอาโครงการ30 บาทรักษาทุกโรคไปพูดบนเวที พักหนี้เกษตรกรก็เอาเกษตรจังหวัดไปพูด เรื่องประกาศสงครามยาเสพติดก็เอาตำรวจที่อยู่สายยาเสพติดไปพูด แล้วก็กองทุนหมู่บ้าน1 ล้านบาทก็เอาพัฒนาการอำเภอไปพูดอย่างเงี้ยพัฒนาการจังหวัดไปพูดนี่คือสิ่งที่เราได้ซึมซับนโยบายของรัฐบาลทักษิณมา
ครับ
มันก็เป็นประโยชน์กองทุนหมู่บ้านเราเข้าไปดูแลตลอดบ้านไหนที่เล่นพรรคเล่นพวกเล่นสายแล้วก็เข้าไปตำหนิติติง
ครับ
อย่างอำเภอโนนสะอาดมีบางหมู่บ้านเนี่ยขน ข้าวสารผักผลไม้ให้ผมไปคารถเลย
อืม
เพราะเราไปต่อสู้เรื่องที่ ประธานกองทุนหมู่บ้านเล่นพรรคเล่นพวกให้แต่ญาติพี่น้องตัวเองกู้
ครับ
แต่คนอื่นไม่ได้เราก็ต่อสู้สัมภาษณ์สุวิทย์กุลกิติสมัยนั้นดูแลกองทุนหมู่บ้าน สัมภาษณ์ออกอากาศทางสถานีเสียงยอดโดยตลอด
ครับ
มันก็เลยทำให้เราซึมซับนโยบายของรัฐบาลไทยรักไทย
อืม
จังหวะเดือนพฤษภาคมปลายเดือนเนี่ยมันมี น้ำท่วมอุตรดิตถ์25-26 พฤษภา ผมก็ประกาศรณรงค์เอาคนสิ่งของไปช่วย ภายใน2วันเนี่ยของเต็มเลยตลาด หน้าสถานีเนี่ยจนต้องใช้รถ18ล้อมาใส่แล้วก็จ้าง กุลีที่ไอ้รถไฟเนี่ยมาจัดสิ่งของให้ขึ้นรถ18ล้อ เต็ม2วัน27เดินทาง นัดจะเอาไปให้ผู้ว่าราชการจังหวัดที่จังหวัดอุตรดิตถ์มีการประสานกันเรียบร้อย ออกเดินทางวันที่27ตอน9โมงเช้า เคลื่อนพลออกจากตลาดเลิศอุดม มารับสิ่งของที่กาชาดจังหวัดอุดร ท่านนายกเหล่ากาชาดคุณเบญจมาศปริญญาพลฝากไปอีก1คันรถปิกอัพเอาร่วมไปด้วยกัน รถ18ล้อคันรถ10ล้อคันหนึ่งและรถสมาชิกอีกประมาณ10คัน ขนกันไป ไปถึงหนองบัวลำพูยางไปแตกรถ18ล้อเพราะของมันหนัก รถ18ล้อเวลาเปลี่ยนยางแต่ละทีมันยากใช้เวลาหลายชั่วโมง กว่าจะออกจากตรงนั้นได้เกือบเป็นบ่าย พอไปเลยเมืองเลยไปถึงด่านซ้ายพอจะเข้าทองแสนขันอะไรเนี่ยมันค่ำแล้ว ในระหว่างนั้นก็ฟังข่าวแห่งประเทศไทย ได้ฟังข่าวก็รู้ข่าวว่านายกทักษิณกับคณะเนี่ย จะไปพักที่แพร่ ขึ้นไปตรวจซุงบนภูเขา ฟังข่าวอยู่แล้วพรุ่งนี้ 10 โมงเช้าจะไปประชุมที่ ค่ายวิทยาพิชัยดาบหักซึ่งเราจะไปที่นั่น เราก็จะไปที่นั่นอยู่แล้ว ก็เลยโทรศัพท์ผมก็เลยโทรศัพท์หาท่านรัฐมนตรีช่วยเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ ซึ่งไปกับคณะของท่านนายกทักษิณ บอกท่านเสริมศักดิ์ว่ารบกวนท่านเรียนนายกทักษิณให้หน่อยว่าพรุ่งนี้ขอได้โปรดไปรับมอบสิ่งของจากชาวอุดรที่จะมาช่วยชาวอุตรดิตถ์หน่อยได้ไหม ท่านเสริมศักดิ์บอกรอสักครู่เดี๋ยวจะคุยให้ แล้วก็วางหูไป สักพักท่านก็โทรกลับมาว่าตกลงนายกจะไปรับมอบ 10 โมงเช้า ที่ค่ายพญาพิชัยดาบหัก ผมไปถึงที่อุตรดิตถ์ประมาณสักเกือบ 3 ทุ่มก็เอารถทั้งหมดที่เข้าไปในค่ายพญาพิชัยดาบหัก แล้วก็นัดประชุมสมาชิกที่ขับรถตามกันไปประมาณ100 คนทั้งหมด ขอแจ้งข่าว2ข่าว ข่าวร้ายกับข่าวดี ข่าวร้ายก็คือวันนี้เราต้องนอนที่นี่เพราะว่าจังหวัดมารับของไม่ได้ละต้องเป็นพรุ่งนี้ละ เดี๋ยวเราต้องไปหาที่นอนกันในรีสอร์ทต่างๆเพราะในเมืองนั้นไม่มีโรงแรมแล้วเพราะน้ำมันท่วม ข่าวดีก็คือพรุ่งนี้ท่านนายกทักษิณจะเป็นผู้รับมอบโอ้คนก็ดีใจกันใหญ่เลยเพราะชาวบ้านมาศรัทธาอยู่แล้วแต่ผมไม่รู้จักนายกทักษิณไง เราก็รู้จักแต่ในภาพข่าว ก็เป็นอันว่าทุกคนก็ออกไปหาที่นอนกันเช้า 7 โมงกว่ากินข้าวเสร็จตอนเช้าก็เข้ามา ในค่ายแล้วก็มาของลงกอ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 งกันไว้จนกระทั่ง 9 โมงกว่าเสร็จเรียบร้อยกองพเดินทึกเลยและเงินอีก100,000 กว่าบาทเงินอีก 180,000 เงินใส่ถุงเอาไว้ ที่จะมอบให้กับนายก
ครับตรงจุดนี้ใช่ไหมครับที่เป็นจุดเริ่มแรกที่
ท่านก็เดินจากฮอไปที่ อนุสาวรีย์พระยาพิชัยดาบหัก
ครับ
ไปวางพวงมาลาผมก็เดินไปหาท่านท่านเสริมศักดิ์ก็แนะนำให้ผมรู้จักกับนายกทักษิณผมก็เดินคู่กับนายกทักษิณมาที่ กองสิ่งของ
ครับ
แล้วมาถึงก็มอบให้แล้วก็ใช้โทรโข่งเนี่ยกล่าวรายงานโดยท่านนายกโดยประธานชมรม
ครับ
ท่านอาจารย์สมพงษ์จันทร์งามเป็นคนกล่าวนะครับ เสร็จแล้วก็พอกล่าวเสร็จ ท่านก็ขอบคุณ รับเงิน 100,000 ผมเป็นคนมอบเงิน 108,000 ให้ท่านเงินเหลือวันนั้นเงินเหลือไปจากชาวบ้านในประมาณ 128,000 ผมหักเอาไว้ 20,000 เพื่อจะมาให้ศพคนตายที่เราจะเดินทางกลับเราจะผ่านวัดที่เราจะกลับเนี่ยมันมีอยู่4ศพเราก็หักเอาไว้ศพละ 5,000 4 ศพ 20,000 แล้วบะหมี่ไวๆศพละ5ลัง
ครับ
เราเตรียมมาให้ตอนกลับ ก็ให้นายกไป 108,000 หลังจากนั้นเราก็กลับกันมา กลับมาเสร็จแล้วช่วงจังหวะที่เรากลับมาเราก็ทำงานดีใจกันมากพวกสมาชิกที่ไปได้เจอนายกทักษิณกัน
ครับ
กลับมาก็ข่าวออกไปทางดีหมด จนกระทั่งมา เดือนกรกฎาคมนายกทักษิณกำลังมีปัญหากับพลเอกเปรม เพราะนายกทักษิณไปพูดในที่ประชุม ฝ่ายปกครอง
ครับ
ว่าบ้านเมืองของเราวันนี้มีผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญ
อืม
ก็คือมองไปที่พลเอกเปรม
ครับ
แต่สื่อพยายามจะโยงขึ้นไปให้เหนือกว่านั้นแต่ในขณะนั้นก็คือ ในสิ่งที่เป็นไปได้ก็คือวันนี้ทักษิณกำลังชนกับเปรมแล้ว
อืม
นายกกำลังเป๋อะไรตอนนั้น กำลังเพลี่ยงพล้ำมาก เพราะว่าบารมีของพลเอกเปรมสูงมาก เกือบ900คน เก็บเงินคนละ 1,500 บาท พาไปเที่ยวตะวันออกแวะไปให้กำลังใจนายกทักษิณที่สนามบินสุวรรณภูมิ เดินทาง28กรกฎาค
ครับ
ม29กรกฎาคมเนี่ย เราไปถึงตอนเช้า29ที่สนามบินสุวรรณภูมินายกทักษิณเนี่ยจะมาเป็นประธานเปิดทดลองบินระหว่างดอนเมืองกับสุวรรณภูมิ
ครับ
ขึ้นจากดอนเมืองมาลงสุวรรณภูมิ ผมก็ไปรออยู่ที่สุวรรณภูมิ ตอนเช้าโดยประสานงานกับท่านสสต่อพงษ์ชัยสาร
อ่า
กับท่านสสธีรดาสิทธิวงศ์ชัยซึ่งตายไปแล้ว
ครับ
ทั้งสองคนนี้เป็นคนประสานกับนายกทักษิณให้ว่าเราจะให้กำลังใจท่านที่สนามบินสุวรรณภูมิ ตอนลงเครื่องบินเสร็จแล้วท่านก็เดินมาหาพวกเรา
ครับ
ซึ่งเรารออยู่ชั้น4ท่านก็ขึ้นบันไดเลื่อนมาเจอพวกเราท่านน้ำตาซึมเลยระหว่างที่ขึ้นมาเราสังเกตดูได้ท่านตื้นตันใจเพราะสถานการณ์ตอนนั้นในท่านเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำมาก แล้วที่ท่านซึ้งใจก็คือคนรักอุดรเนี่ยไม่ได้พึ่งพาสสเลย ออกเงินกันเองคนละ 1,500 บาท
ครับ
เป็นค่าเช่ารถโชคอำนวยการท่องเที่ยว16คัน
ครับ
ไปพบท่านนั่นคือความประทับใจครั้งที่สอง
ครับ
แล้วท่านเดินมากอดผมเนี่ยท่านกอดไหล่ผมบอกว่าขวัญชัยผมรู้นะว่าขวัญชัยทำอะไรอยู่นะ มีอะไรผมช่วยบอกนะท่านพูดอย่างนี้ผมไม่ได้พูดเลยผมร้องไห้ดีใจ ว่าคนระดับนายกทักษิณพูดอย่างนี้นั่นคือความสุขของผม